เพื่อนๆในที่นี้ครับใครเคยมีปัญหาเกี่ยวกับรูขุมขนกว้างนะครับมันเกิดจากการที่ต่อมไขมันของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิงเนี่ยมันผลิตน้ำมันออกมามากจนเกินไปนั่นเองครับมันก็ทำให้รูขุมขนของเราเนี่ยมันกว้างขึ้นหรือขยายขึ้นเพื่อรองรับน้ำมันเหล่านั้นที่ออกมาซึ่งเราก็รู้ดีกันแหละครับว่าคนประเภทนี้เนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มประเภทคนหน้ามันนั่นเองและหน้ามันเนี่ยมันทำให้เกิดสิวผิวไม่เรียบเนียนซันก็เลยอยากจะมาแชร์ serum ตัวหนึ่งครับที่ซันใช้อยู่ปัจจุบันนะครับนั่นก็คือ Sall Poreless Peptide Serum ตัวนี้นั่นเองฮะคือเปปไทด์ serum ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของปัญหาหลุมสิวโดยตรงนะครับรวมไปถึงรูขุมขนบนผิวหน้าของเราด้วยนะครับทำให้รูขุมขนของเราเนี่ยดูเล็กลงนั่นเองโดยจะมีส่วนผสมของ พี เค ที เอส เค เอส Peptide นะครับเป็นส่วนผสมที่ชูโรงของ serum ตัวนี้เลยนะฮะมันก็จะประกอบไปด้วยกรดอะมิโนต่างๆนะครับที่คล้ายกับโครงสร้างของผิวเราตามธรรมชาติเลยช่วยให้ปริมาตรของหลุมสิวเนี่ยมันดูตื้นขึ้นแล้วก็รูขุมขนเล็กลงเมื่อใช้เป็นเวลาสองเดือนถามว่าสองเดือนเนี่ยมันนานไหมนะครับสำหรับตัวซันเนี่ยซันรู้สึกว่าเวลาคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับสิวหรือรูขุมขนกว้างเนี่ยมันจะต้องใช้เวลารักษาเป็นปีๆใช่ไหมครับแต่พอใช้เปปไทด์ตัวนี้เนี่ยมันเหมือนย่นระยะเวลาของเราให้อยู่ภายในสองเดือนเนี่ยก็เห็นผลแล้วฮะวิธีการใช้ serum นะครับก็อาจจะใช้ตอนที่หลังจากเราล้างหน้าก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นนะครับหลังจากที่ทาโทนเนอร์เนี่ยเพื่อนๆอาจจะใช้ serum ตัวนี้เนี่ยเข้าไปเป็นตัวช่วยบำรุงก็ได้นะครับแล้วก็อาจจะมี night cream มาเพิ่มหรือว่าอาจจะเป็นสารกันแดดที่เพิ่มขึ้นนั่นเองการใช้แต่ละครั้งเนี่ยถามว่าใช้เยอะไหมนะฮะ ครั้งหนึ่งเนี่ยใช้ประมาณ สองถึงสาม หยดเนี่ย ก็ทั่วบริเวณหน้าแล้วนะส่วนเทคนิคในเรื่องของการทาเนี่ยเวลาที่เราใช้ serum ไปแล้วใช่ไหมครับเราอาจจะต้องคลึงเบาๆก็ได้ครับให้ทั่วบริเวณหน้าของเรานะครับค่อยๆวนขึ้นแบบนี้นะอ่าหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะใช้ในเรื่องของการตบเบาๆแบบนี้ก็ได้ครับ เพื่อให้ตัว serum เนี่ยมันซึมซาบเข้าไปในผิวได้ดียิ่งขึ้นนะความรู้สึกนะครับหลังจากที่ซันใช้ Sall Peptide Serum ตัวนี้แล้วเนี่ยซันรู้สึกว่ามันไม่เหนียวเหนอะหนะนะแถมในเรื่องของกลิ่นเนี่ยมันก็เป็นกลิ่นหอมอ่อนๆครับมันไม่ได้เป็นกลิ่นที่ฉุนจนเกินไปแบบว่ากลิ่นคาวกลิ่นเหม็นกลิ่นหอมฟุ้งอะไรแบบนี้นะครับมันเป็นกลิ่นอ่อนๆอ่ะที่มันสามารถอยู่ได้ในระหว่างวันที่ซันมั่นใจนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยมีการทดสอบประสิทธิภาพมาแล้วครับในระดับของคลินิกเลยนะโดยผู้ทดลองใช้จริงเนี่ยเขาจะมีการทาครึ่งหน้าครับเป็นครีมหลอกครึ่งหนึ่งนะโดยครึ่งหนึ่งนะครับมันก็เป็น พี เค ที เอส เค เอส Peptide นั่นเองแล้วปรากฏว่าปริมาตรของหลุมสิวเนี่ยมันดูตื้นขึ้นครับปริมาตรของรอยด่างดำเนี่ยลดลงด้วยนะครับถึง สามสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ไม่น้อยนะฮะแล้วก็ยังมีผู้ใช้จริง เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับที่เขารู้สึกว่ารูขุมขนเนี่ยมันกระชับแล้วก็เล็กลงด้วยในเรื่องของรอยแผลเป็นที่เกิดจากสิวเนี่ยมันก็แลดูจางลงฮะส่วนตัวเนี่ยซันก็ไม่ต้องพูดอะไรมากครับของดีมันยังไงก็ดีครับยังไงก็ไปลองกันดูนะครับกับ Sall Poreless Peptide Serum ตัวนี้นะครับรับรองว่าติดใจแน่นอนฮะ